สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เขาหยุดกัน แต่วันนี้เราก็ทำงานเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็อากาศปลอดโปร่งแจ่มใส แต่ก็ยังหนาวมากค่ะเพื่อนๆ สงสัยหิมะจะตกเร็วๆนี้ เพื่อนๆดูสิคะใบไม้ร่วงหมดแล้วค่ะ เห็นไหม ขวามือเต็มถนนหนทางไปเลยค่ะ มันเริ่มสุกงอมเต็มที่แล้วน้องก็จะร่วงค่ะเพื่อนๆ ต่อไปก็จะมีแต่กิ่งแต่ก้าน นี่ก็คือเส้นทางที่เราขับผ่านทุกวันค่ะเพื่อนๆ อากาศหนาวมากค่ะที่สวีเดนตอนนี้ อันนี้ภาคใต้ค่ะ แต่บางพื้นที่หิมะตกแล้วนะ ถนนเขาก็ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะสกปรกไปด้วยใบไม้เฉยๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ปกติก็สะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ฝนไม่ตกนะคะเพื่อนๆอันนี้มันเป็นหมอกเขาเรียกอะไรอะหมอกเนาะน้ำค้าง น้ำค้างตกเหมือนฝนเลยนะเพื่อนๆ น้ำค้างตกแรงมากจนพื้นถนนแฉะแบบนี้เลยเพื่อนๆ มีน้ำเนี่ยดีนะรถเราเปลี่ยน vinterdäck เขาเรียกว่าอะไรอะล้อหน้า winter ค่ะ หน้าหนาวค่ะ ต้องรีบเปลี่ยนไม่งั้นมันหนาวจนน้ำที่ตกลงมาน้ำค้างเนี่ยค่ะ มันกลายเป็นน้ำแข็งได้นะเพื่อนๆเออทำให้ลื่นค่ะ ก็เลยต้องรีบเปลี่ยนเนาะเพื่อนๆเนาะในความเป็นจริงแล้วจะดูมืดกว่านี้นะคะ สลัวๆแต่เวลาถ่ายวิดีโอทำไมมันดูสว่างก็ไม่รู้เพื่อนๆ เพื่อนๆดูสังเกตดูจากไฟหน้ารถก็แล้วกันค่ะ คือแบบว่าก็ยังเปิดไฟอยู่เนาะไม่งั้นมองไม่เห็นใช่ไหมเพื่อนๆ อันนี้ซ้ายมือนั้นก็จะเป็น köpcenter เพื่อนๆ มันก็จะมีขายอะไรหลายอย่างเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะออกมาตอนนี้เริ่มออกมานอกเมืองแล้วค่ะ อันนี้ก็จะนอกเมืองเราก็จะขับไปทางชนบทเนาะเพื่อนๆเนาะเนี่ยค่ะ บ้านเรือนเขาก็จะอยู่กันแบบนี้ค่ะ ตามชนบท เดี๋ยวว่างๆจะเข้าในเมืองไปถ่ายในเมืองให้ดูอีกเนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆมีบรรยากาศรอบโลกก็มาแลกเปลี่ยนกันดูนะคะเพื่อนๆ ปังๆทุกคนนะคะ